รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารดังเมนูเด็ด และเรื่องราวหลากหลายสไตล์กับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกนี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ ไกด์หนุ่มสุดหล่อพี่โอลิเวอร์รออยู่แล้วไปแซ่กับเขากันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนครนายกครับแล้วสถานที่แห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งครับ และบอกได้เลยครับว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดแล้วมาขอพรกับท่านกันเชิญเลยครับ จากกรุงเทพมหานครครับให้คุณผู้ชมนั้นใช้ทางหลวงหมายเลข 305 ครับ เลียบคลองรังสิตผ่านอำเภอองครักษ์ ระยะทางโดยประมาณ 105 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมก็จะถึงจังหวัดนครนายกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ องค์แรกนั่นก็คือปางกรมศิลป์ครับ ซึ่งเป็นองค์แรกของที่นี่ หน้าตักความกว้างของท่านคือ 9 เมตร และสูง 15 เมตรครับโดยส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับพวกเรามาสักการะและมาขอพร จะมีขั้นตอนและกรรมวิธีต่างๆตามกระบวนการแล้วตรงนี้ที่ผมถืออยู่นั่นก็คือกระบวนการสุดท้ายซึ่งเราจะวนรอบองค์ท่านทั้งหมด3รอบในระหว่างนั้นเราก็จะขอพรท่านไปด้วยในระหว่างที่เรากำลังเดินกันครับ คุณผู้ชมครับข้างๆผมนั่นก็คือองค์พ่อหนูมุสกะครับคุณผู้ชม แน่นอนครับเมื่อเราขอพรแด่องค์พ่อพระพิฆเนศครับ เพื่อเป็นการย้ำเตือนในสิ่งที่เราขอ เราจะมากระซิบ กับองค์พ่อหนูมุสกะครับเพื่อกราบทูลแด่องค์พ่อพระพิฆเนศในสิ่งที่เราขอเรียกว่าเป็นการย้ำเตือนให้ท่านช่วยกราบทูลในสิ่งที่เราขอครับ คุณผู้ชมครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ครับมีชื่อว่าพระตำหนักเทวาลัย32 ปางครับโดยเดิมแล้วองค์พระพิฆเนศนั้นมีด้วยกันทั้งหมด108 ปางแต่ตรงนี้เราจะย่อมาเหลือ32 ปางครับแต่ละปางนั้นมีความสำคัญโดยการที่เราจะขอพรในแต่ละสาขาอาชีพ แล้วส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรื่องของวงการบันเทิงดารานักร้องนักแสดง ต่างก็มาขอพรปางนาฏศิลป์ณตำหนักแห่งนี้กันเป็นประจำและอีกสิ่งหนึ่งครับที่มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสตรีผู้มีบุตรยากครับข้างหลังผมนั่นก็คือปางอุ้มกุมารครับนั่นหมายความว่าสตรีท่านใดที่มีบุตรยากสามารถจะมาขอพรกับท่านได้แล้วส่วนใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ขอไว้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ คุณผู้ชมครับปางหนึ่งซึ่งเป็นปางเริ่มแรกเลยนั่นก็คือปางคลืบคลานครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็น1ใน108ปางทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับเราว่าปางนี้ครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจครับมีแต่การเดินหน้าไม่มีการถอยหลังคืบคลานขยันหมั่นเพียรอดทนมีแต่เดินหน้าแล้วก็จะประสบความสำเร็จครับ คุณผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์ผู้คนจะหลั่งไหลมาจากทั่วทุกทิศจากประเทศเพื่อมาสักการะองค์พระพิฆเนศครับเน้นย้ำนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการรักษาความสะอาด ในสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ดีๆอีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมมีเวลาว่างอย่าลืมไปท่องเที่ยวกันนะคะแต่สำหรับช่วงหน้านะคะเมนูเด็ดมารออยู่แล้วสักครู่ค่ะ
ZTV ZTV.
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมได้เวลามาชิมอาหารเด็ดเมนูอร่อยกับเอ๊กันแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเอ๊อยู่ที่ห้องอาหารเมิร์ฟนะคะโรงแรมเรดิสันสวีทกรุงเทพสุขุมวิทนะคะต้องบอกว่าห้องอาหารนี้นะคะเขาเป็นแบบฟิวชั่นค่ะเป็นอาหารนานาชาตินะคะแล้วก็มีห้องอาหารอินเดียนะคะที่นี่โด่งดังมากในเรื่องของอาหารอินเดียนะคะและนี่นะคะก็คืออาหารทั้ง4อย่างที่วันนี้เอ๊จะพาคุณผู้ชมมาชิมกันนะคะโอ้โหน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะถ้างั้นเรามาเริ่มที่อาหารจานแรกนะคะก็คือนี่ค่ะ เป็นสลัดปูนิ่มนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าปกติสลัดก็จะมีผักอื่นๆนะคะแต่ที่นี่นะคะเป็นยำมะม่วงค่ะคุณผู้ชม และพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะคือน้ำสลัดของที่นี่นะคะจะเป็นน้ำสลัดซีตรัสนะคะเป็นสีเหลืองๆทำจากส้มต่างๆนะคะ อร่อยมากๆ รสชาติมันมีเปรี้ยวๆ มีแบบเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็ครบรสมากๆเลยค่ะ มาต่อเมนูที่2นะคะคุณผู้ชม ที่นี่หน้าตาไม่เหมือนกับที่อื่น นั่นก็คือยำส้มโอนะคะ คุณผู้ชมเห็นหน้าเห็นตาจะบอกว่าเอ๊ะ ไม่ค่อยเหมือนที่เราเคยทานยำส้มโอทั่วไป แต่ต้องบอกว่าที่นี่ด้วยความที่มีชาวต่างชาติมารับประทานกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำอาหารที่ ถูกใจชาวต่างชาติด้วยนะคะ นั่นก็คือใส่กะทิแล้วก็น้ำพริกเผาไปด้วยนะคะ ก็เลยได้หน้าตาเป็นแบบนี้ เอรู้สึกว่าถ้าใครที่ ชอบอาหารไทยไทยออกแนวโบราณ หวานมันแล้วก็มีตัดเปรี้ยวด้วยเนื้อส้มโอนะคะ โอ้โห อร่อยมากๆจริงๆอันนี้แนะนำเลย มาต่อที่เมนูที่ 3 นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็น chicken biryani นะคะ ก็จะมีเป็นข้าวสีเหลืองๆคล้ายๆข้าวหมกไก่ แต่ว่าไก่ของที่นี่พิเศษมาก เพราะว่าเป็นไก่ที่หมักนะคะ แล้วก็ไปอบในโอ่งนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าไม่มีเครื่องเคียง 2 อย่างนี้จะดูไม่ใช่อาหารอินเดีย นั่นก็คือโรตีนะคะ แล้วก็เป็นแกง เขาบอกว่าโรตีกับแกงของคนอินเดียเปรียบเสมือนพริกน้ำปลาของบ้านเรานะคะ ก็ทานคู่กันได้เลย คือใช่เลยค่ะพอทานรู้เลยว่านี่คืออาหารอินเดีย เพราะว่าอาหารที่อินเดียนะคะเขาจะมีเครื่องเทศเยอะนะคะ รสชาติจะแบบกินแล้วจะหอมมากๆนะคะ มาถึงเมนูสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าเมนูนี้เหมือนยกอ่าวไทยนะคะ มาไว้บนบกนะคะ เพราะว่าพิเศษมากๆค่ะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็น่ารับประทานมากๆนะคะ นั่นก็คือ พิซซ่าต้มยำทะเลนะคะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมคะ อันนี้สดมาก เมื่อสักครู่ที่ทานไปคือเป็นหอยเชลล์นะคะ แล้วก็รสชาติเป็นแบบไทยเลยค่ะ ต้มยำนี่เป็นไทยๆเลย ถึงรสนะคะ มีเผ็ด เค็มและเปรี้ยวนะคะ แป้งพิซซ่าก็จะไม่หนามาก เป็นแป้งบางๆนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบอาหารประเภทฟิวชั่นนะคะ รวมถึงอาหารอินเดียนะคะ ห้ามพลาดห้องอาหารเมิร์ฟเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยถูกปากมากๆ รับรองว่าต้องประทับใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวกลับมาแซดกันต่อกับ ZTV ในช่วงต่างๆค่ะ สักครู่ค่ะ
ZTV ZTV
ท้ายรายการกับช่วงแซดสไตล์มีเรื่องราวหลากหลายสไตล์มารออยู่แล้วไปแซดกันเลยค่ะ
Z Style.
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมสนับสนุนงาน Japan Expo Thailand 2014 มหกรรมไลฟ์สไตล์ความบันเทิงที่รวบรวมความเป็นที่สุดของญี่ปุ่น ทั้งดนตรี ศิลปะ วัฒนธรรม แฟชั่น และอาหาร มาให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ภายในงานยังได้ตื่นตาตื่นใจกับแฟชั่นโชว์สุดอลังการ โชว์สุดพิเศษจากศิลปินทั้งไทยและญี่ปุ่น และกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมายค่ะ งานนี้ Isuzu ยังได้ส่งหนุ่มฮอตบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์พรีเซนเตอร์ Isuzu D-Max Super Daylight V-Cross มาร่วมสร้างสีสันและมอบความบันเทิงให้กับทุกคนค่ะ ครั้งนี้ถือเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญของไทยและญี่ปุ่น Isuzu ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจจากประเทศญี่ปุ่นที่เข้ามาดำเนินกิจการในประเทศไทยมายาวนานกว่า 50 ปี และได้รับการตอบรับอย่างดีจากสังคมไทยตลอดมา จึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ค่ะ บริษัทวอลโว่คาร์ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยทดสอบสมรรถนะรถยนต์วอลโว่ XC60 D4 ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในเส้นทางกรุงเทพจันทบุรีพัทยา รวมระยะทางกว่า 500 กิโลเมตร ครั้งนี้เป็นการทดลองขับภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนท้องถนน ซึ่งจะทำให้เรียนรู้การใช้สมรรถนะของรถได้อย่างมั่นใจ และยังช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ นวัตกรรมเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องเตรียมพร้อมรับมือและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์และคุ้มค่ากับเรานะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการ โรงแรมเรดิสันสวีทกรุงเทพสุขุมวิทสวัสดีค่ะ